โอ้ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Japan Expo ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็วันนี้ฮะ อุ้ย มีน้องๆนะครับมาคอสเพลย์เยอะมากเลยนะฮะแต่ที่น่าสนใจก็คือเมื่อกี้ผมเห็นไอ้ตัวสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ๆไปไหนแล้ววะ พี่ครับไอ้ตัวนี้มันมาจากเรื่องอะไรครับผม
Warhammer โฟร์ตี้ เค ครับ
โอ้ยผมก็ชอบ Warhammer เหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่ได้ติดตามภาคหลังๆเท่าไหร่นะ
อ๋อครับ
<laughs> อันนี้อันนี้คือตัวอะไรครับ
Tyranid ครับ
ครับ
Tyranid ครับ
ทีรานิส
ใช่
โอ้ยสวยมากเลยอันนี้ตัวชุดประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับเนี่ย
เป็นโฟมยางพ่นสีครับ
โฟมยางพ่นสีโอ้สุดยอด โอ้เดี๋ยวผมขอดูดาบหน่อย โอ้นี่นะครับทุกคนนะครับ ดาบใหญ่มาก อันนี้พี่พี่ชื่ออะไรครับ
ลี่ครับ
พี่ลี่
ลี่ลี่เลยครับ
อ่า ว้า ไทรานิสนะครับผมอันนี้คือต้องคอนเซปต์คือต้องถือป้ายด้วยเหรอครับ
เปล่าครับ มันเป็นมุกอะครับ
อ๋อเป็นมุกอ๋ออันนี้เขียนว่าเราได้กินคุณคุณได้โดนกินอ่ะ
ใช่
มันคืออะไรผมงง <laughs> อ่ะ
ตามเนื้อเรื่องอะครับ ฝั่งผมอาจจะเป็นฝั่งแบบเหมือนผู้กินกินดาวอะครับที่อยากกินทุกอย่างบนโลกแล้วเราจะมีทูตเหมือนกัน
ครับ ครับ อ่า
แต่ทูตเราอาจจะเขียนแบบเนี้ย
อ๋อ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming?
วันนี้
What just happened?
แดดไม่แรงเท่าไหร่ครับ พอแบบว่า มายืนตรงข้างหน้าได้ครับคนเยอะอยู่นะครับวันนี้วันนี้ถือเป็นงานวันสุดท้ายแล้วนะแต่ว่าคนก็ยังมาเยอะอยู่มาอยู่โซนหลังก็ดีหน่อยนะครับ เสียงดนตรีเสียงคอนเสิร์ตข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่ โอ้นี่ทุกคนนะอันนี้เป็นชุด ซามูไรเป็นแนว Star Wars ไหมหรือว่าแบบว่าเด็กคนนี้
คนนี้คนเดียว
คนนี้คนเดียว
ความชอบส่วนตัวด้วยฮะ
อ๋อ
ผสมผสานญี่ปุ่นกับ
ตอนแรกผมมองว่าพี่แต่งเป็นดาร์ธเวเดอร์เนี่ย
โอ้ขอบคุณครับ อันนี้ซามูไรทูเปอร์
ตอนแรกผมเห็นว่าแบบเป็นชุดแบบมาแนวแบบคอนเซ็ปต์ Star Wars นะแต่ว่าเขาเป็นแบบมาแค่ Stormtrooper คนเดียวอ่ะ Are you the net idol from Japan?
Yes, from Japan.
Oh อ๋อ I am a YouTuber from Thailand. <laughs>
Live in Thailand?
Yes, okay.
What I love.
Uh, do you have a social for following?
Social, ah, エスエヌエスか。Sorry.
นี่ก็คือ Shiori จังนะครับเป็นเน็ตไอดอลจากญี่ปุ่น อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอ่า X X app and อ่า Instagram
Yes.
อ๋อ นี่ครับ เป็นเน็ตไอดอล Your show at uh thirteen อ่าโอเค <laughs> You are beautiful.
Wow!
<laughs> โอเคอ๋อคาวาอิคาวาอิ
すごい
อ๋อ
上手。
<laughs> โอเค
あの、
เดี๋ยวนะ
これは何ですか？これは何？
อ่า my friend my friend
何
คุณนะ
?What?
ยาดม
อย่าอย่าดม
ゲドム
ใช่ยาดม
เขาถามว่าซื้อจากไหนหรือเปล่า
ไม่เขาบอกว่าอันนี้คืออะไร
อ๋อ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ my bin for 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 smoke no no อ่ะอย่างนี้อย่างนี้
สเมล
smell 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 for good for fetching อ่า
わお
for fresh
わあ、ミントみたい。
<laughs> พอดีเราเราอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะแต่ว่าพยายามสื่อสารกันด้วยภาษากาย <laughs> ภาษากาย โอเค smell thank you เชียวลิจาเอาจริง
งานคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลย
เอาจริงนี่คือการคุยครั้งแรกกับชาวญี่ปุ่นของกูเลยนะ
เออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามนะชิโอริจัง <laughs> โอเค
ผมแบบ beautiful เขาเขาก็ไม่เชื่อเว้ยมันต้องบอกว่าคาวาอิ
เออ เขาอีเขาบอกสุโค่ย
น่ารักน่ารักเออเขาบอกว่าถูกต้องถูกด้วย
เออนะคุยกับญี่ปุ่นก็ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
ยอดเลย
<laughs> ใช่ไหมเออ
เออ
โอ้นี่เองอยู่นี่นี่เองฮะเมื่อกี้เดินข้างล่างตามหาก็เห็นว่ามันมีงานโมเดลอยู่อยู่อยู่ที่งานนี้ด้วยนะ นี่นี่นี่โอ้นี่คือศาลพระภูมิเคลื่อนที่มีทั้งสีแดง สีดำสีเขียว สีนี่ด้วยอุ้ยสวัสดีพี่ต้าสวัสดีครับ
สวัสดี ไม่ทราบว่ามาด้วย
มามาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้วเพิ่งมาหรือว่า
<laughs> เพิ่งมาเลย เออ วันนี้เอาของอะไรมาโชว์บ้างครับ
เอาชีล่ามาโชว์เหมือนเดิม
นี่นี่มามามาเลยนี่ครับ เจ้าของผลงานมาเอง
สวัสดีค่ะเจ้าของผลงานจริงๆอยู่ในกรงอันนี้เป็นตัวแทนเป็นผู้จัดการเฉยๆ
<laughs> อ๋อ
ตัวตัวจริงเจ้าของจริงอยู่ที่บ้านค่ะซีอีโออยู่
อยู่ที่บ้าน
เดียขนมเปียกอยู่
อ๋อเรียนขนมเปียกนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ตัวจริงเขาอยู่ที่บ้านอยู่
<laughs> ตัวจริงอยู่ที่บ้าน วันนี้มีมีอ่าตัวไหนมาโชว์บ้างครับ
มีทั้งหมดสาม character หลักจะมีชีล่าชีโดล่าแล้วก็มอสชีล่าค่ะ
ครับ
จะอิงจากสัตว์ประหลาดในก็อดซิลล่าเป็นหลัก
อ๋อ
เราก็จะใช้ base จากตัวน้องแมว อย่างตัวชีล่าตัวแรกเนี่ย
อ่า ครับ
จะเป็นแมวที่เป็นแมวของต้าเหลียงเอง
อ่า
นะคะ ส่วนเราก็จะมีการเพิ่มที่เป็นก็อดซิลล่าเพื่อเป็นตัวเอก ตัวที่สองจะเป็นแมวส้ม
อืม ครับ
จะเป็นมอสทราเป็นแมวส้ม ตัวที่สามตัวกิโดล่าตัวนี้พิเศษหน่อย
อ๋อ
มันจะเป็น caracal cat เป็นแมวป่า เพราะ character มัน
อืม
match กันกับตัวนี้มาก แล้วพอทำออกมาดูทั้งมีความเจ้าเล่ห์และมีความแบบดุในตัวด้วย ก็เลยใช้ตัวนี้มา
ใช่
แล้วสีมันค่อนข้าง match กับตัวในหนังด้วย
แมทกันใช่ลงตัวเลยผมว่าสวยดีนะ
ใช่ ขอบคุณมากค่ะ
อนี่ทุกคนครับ อุ้ย มีผิวสีทองด้วยเนาะ
ใช่ อันนี้จะจะทำทั้งหมดแบบละสองไซส์ เป็นไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก
ครับ
เพราะว่าบางคนแบบพื้นที่จำกัด ไซส์เล็กจะราคา
อืม
drop ลงไปเกือบเลยครึ่งเลย
อ่า
แล้วขนาดก็จะเล็กกว่าหลายเท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเห็นเพิ่งสังเกตว่าวันนี้แต่งตัวเป็น Wednesday
Wednesday แต่ว่าไม่อยากถักเปียก็เลยเป็นแบบนี้ไปเลย
เหรอ โอ้โห Wednesday แนววิต้า
นี่เป็น Wednesday เป็นน้องวันพุธแต่ตั้งแต่งมาเหมือนน้องวันพระ
วันพระ <laughs> เออได้ได้ได้
น้องวันพระ
อันนี้ได้ครับน้องชิล่ามีให้สร้อยตัวนี้มาด้วยป่ะครับ
มีทุกตัวจะมีสร้อยค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นสร้อยที่น้องเขาใส่จริง ๆ
อ๋อ
คือตัวจริงชิล่าก็จะเป็นสร้อยใส่แบบนี้อยู่แล้ว แต่สร้อยจะมีการฝังเพชรแต่ตัวนี้ตั้มไม่ได้ฝัง
อ๋อ
ชิล่าจริงๆจะเป็นลายแบบนี้เลย ทุกอย่างจะเหมือนกันเลย แล้วมีแค่นี่ก็มีสร้อยที่เป็น prop
อ่าสงสัยอย่างผมสงสัยอย่างถ้าถ้าถ้าสมมุติว่ามีคนอยากได้เนี่ยแต่อยากได้เป็นแมวลายเขาเองอ่ะ
ค่ะ ทำได้
ทำได้ด้วย
ก็วันครั้งเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนต้ามีทำ custom เป็นน้องแมวไข่ขาวลูกแม่
อ่า
ของคุณพลอยก็
ครับ
custom เป็นน้องแมวไข่ขาวสีชมพูแล้วก็ส่งมอบจริงๆสั่ง
ครับ
custom ได้อาจจะมีการบวกนิดๆหน่อยๆต้องดูตามความยากง่ายของลายค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะจริงๆอ่ะตัวนี้ชิล่าเองอ่ะต้าไม่อยากให้ทำเป็นชิล่าคนเดียวเพราะต้าเชื่อว่าแมวของทุกคนอ่ะมีความหมายแต่มีแบบมันมีความรักความผูกพันแต่อยากให้แมวตัวนั้นอ่ะเป็นของของเขาเรื่องราคามันถ้ามันไม่ยากไม่ไม่
ใช่ ใช่
detail ไม่เยอะ ราคาเท่าเดิมไม่ได้คิด อยากให้ทุกคนมีแบบบางคนน้องแมวสิไปอยู่ดาวแมวแล้วอ่ะอย่างเมื่อวันสองวันก่อนชิโม่แมวลูกแมวของตาก็เพิ่งไปอยู่ดาวแมวก็เลยคิดว่าบางทีมันเป็นของแทนใจกันนะคะเอาไว้ดูว่าเอ้ยเนี่ยมันคือแมวเรานะ
ใช่
อาจจะไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีความใกล้เคียง
หาได้แล้วทุกคนนี่เลยเดี๋ยวพี่ต้าทำให้
ถ้าจัดการให้
<laughs> เดี๋ยวดำกับขาวที่ไปดาวแมวของผมเนี่ย จะให้พี่ต้านะครับเนรมิตเป็นน้องชิล่าแบบแบบ
ชิล่าเป็นแบบเป็นแมวของตนเอง
อ่าเป็นเป็นของผมเองนะครับผม
ได้
เฮ
ขอบ้คุณนะคะไว้ส่งั ref มาให้ตาได้เลย
ยขอบคุณคร บ ได้ได้ได้ครับผมขอบคุณครับเนี่ยครับทุกคนหากสนใจก็น้องชิล่านะครับผมก็ชิล่าแมวเหมียวก็ติดตามได้ที่นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
Facebook พี่ต้านะครับคาร่ายูโรโบลอสนะครับ นี่เลยทุกคนครับเห็นประติมากรรม ไลจินฟูจิน เทพสายฟ้ากับเทพลมนะ
ใช่
มันทำให้กูนึกถึงอะไรเลยไหม
อ่า
ยายบะ
อ๋อเอออะไร
เออยายบะไอที่ทุกคนจำได้ไหมว่าที่มันเป็นพระเอกมันเป็นซามูไรอ่ะจิ๋วอ่ะแล้วก็ต้องตามเก็บลูกแก้วอ่ะ มันจะมีมันจะจะได้ดาบมาจากเนี่ยเทพสายฟ้านะครับแล้วก็ส่วนคู่ปรับมันเป็นเทพลมนะฮะ
นี่ไง
โอ้โหสวยมากเลยนะ
Enjoy the laughter with us! あはしゃぐ水槽の魚、メロディーの中、朱色の私泳ぐ。金金金魚金魚金魚金金金魚金魚金魚。
เมื่อกี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตของน้อง Shiori นะครับผมเพิ่งรู้ว่าน้องเขาอยู่วง Banzai Japan นะอยู่ๆน้องเขาเดินเอาโบชัวมาแล้วก็มาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีแสดงนะตอนบ่ายโมงยี่สิบห้านะครับผมผมก็เลยมาดูปรากฏว่าเขาเป็นเน็ตไอดอลอยู่วง Banzai Japan นะน่ารักมากเลยนะ ตอนแรกผมนึกว่าแบบว่าเขาน้องเขาจะ แสดงคนเดียวนะแต่เขามาเป็นทีมมาเป็น กลุ่มของเขาอะรู้สึกว่าบริเวณนี้ทุกคนนะจะเป็นแหล่งรวมคอสวันพีซนะทุกคนนะมีทั้งแบบว่าโอ้มีหนวดขาว นี่พี่หนวดขาวแล้วก็มี มีใครนะพลพลเรือเอกที่เป็นลาวาผมจำชื่อไม่ได้แล้วบางทีก็ลืมเหมือนกันนะ มีแฟรงกี้แฟรงกี้แล้วก็ มีน้องบาเรียมาด้วย สุดยอด ขอถ่ายวิดีโอหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
ครับผมนี่ครับทุกคน ผมเดินผมเดินตามหาทั่วงานเลยเนี่ยเมื่อกี้เห็นดาบแบบ เห็นดาบไกลๆไงโอ้อยู่นี่เองเนาะ วันนี้คอสเป็นมิฮอคนะฮะ
ใช่ครับผม
มิฮอคโอ้โหดาบนี่หนักไหมครับ
ไม่หนักครับ
ไม่หนักเลย
ช่างทำพอผมเก่ง
โอ้
ดาบดาบเบากว่าที่หลายคนคิด
ถามจริงเถอะขนมายังไงเนี่ย
ถอดประกอบได้ครับ อย่างที่บอกช่างทำพอผมเก่ง
อ๋อ
สามารถถอดเป็นชิ้นๆได้
โอ้โหสุดยอดเลย
ใส่ถุงไม้แบตมา
โอ้เออเนอะ กี่ชิ้นครับประมาณกี่ชิ้น
ได้สี่ชิ้นครับ ถอดเนี่ยครับ
สี่ชิ้น
ถอด ตรงกระจังดาบตัวดาบแล้วก็ด้ามจับได้
อ่าสั้นดี
ครับ ใช่ครับผม
ใช่ครับผมโอ้นี่นะครับมีฮอก ว้าเฟี้ยวดี วันนี้หายากไหมครับ
อะ
เนี่ยครับสร้อย
อ๋อสร้อยไม่ยากครับไม่ยากครับ
ไม่ยากนะ
ของกู๊ดของวันพีซครับ
อ๋อ อันนี้ชื่อพี่อะไรครับผม
ปิงครับ
พี่บิง
ครับผมฝากติดตามเพจ Pinky Cosplay นะครับ P I N G I E Z Cosplay นะครับผม
อ่าบิงกี้คอสเพลย์นะครับผม
Christmas brought so much joy, couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I
โอ้ทุกคนครับเพิ่งเห็น ใช่เชฟไหมครับ
เชฟขาแดงครับ
เชฟขาเด
แต่นี่เป็นเกฟขาหักไอ้ขาขาด
ขาขาดอยู่ <laughs> นะทุกคนนะที่ได้เห็นคนคอสเป็นเชฟขาแดง <laughs> ดีครับทุกคนนอกจากวันพีซโซนนู้นแล้วขอถามขอถามหน่อยเป็นความรู้นะครับวันนี้ทำไมวันพีซเยอะจังเลย
อ๋อ วันนี้เขาจะมีเดินขบวนพาเหรดของเรื่องวันพีซค่ะ ตัวละ
อ๋อ อันนี้คือใครจัดครับหรือว่าที่งานจัดหรือว่า
ที่งานค่ะ
อ๋อที่งานเหรอครับมิน่าล่ะวันนี้วันพีซเยอะมากเลยนะแม้แต่เซฟขาแดงเนี่ย
โห
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครคอสก็ก็ยังเห็น
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้คือคอสเป็นตัวอะไรครับผม
คอสเป็นโรบินค่ะวันพีซ
คอสเป็นโรบิน
ใช่
อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
ฝ้ายค่ะฝ้ายอุซงิ
น้อง น้องฝ้ายอ๋อเป็นโรบินนะครับผม โอ้ อันนี้ชุดแบบสวยมากเลยนะครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะ
เด่นมากเลยนะครับน้องฝ้ายมีเพจมีเฟซอะไรให้ติดตามไหมครับ
มี Facebook กับ TikTok ค่ะ
Facebook กับ TikTok ชื่อเฟซอะไรครับผมหรือว่า TikTok ก็ได้อ่ะอันไหนสักอย่างหนึ่ง
TikTok ฝ้ายอุซงิคอสเพลเยอร์ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้นะครับผมนะครับผมก็ติดตามน้องฝ้ายนะครับ
Became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever.
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นงาน Japan Expo ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็วันนี้งานมีคอสเพลย์วันพีซแล้วก็มาเจอพี่ต้านะพี่ต้าแล้วก็ไปในงานเนี่ยไปเจอเน็ตไอดอลน้อง ชื่อน้องนะน้อง Shiori นะ วง Banzai Japan นะฮะก็น่ารักมากนะวันนี้สนุกมากครับทุกคนครับอ่าใครปีหน้านะครับใครมาก็ไว้ มาเจอกันนะครับผมผมมาทุกปีอยู่แล้ว นะครับผมยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ คลิปหน้าผมพาไปดูอะไรเจ๋งๆนะครับก็ฝากติดตามนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย